อันนี้ผมไม่ได้ปลูกกินนอกระดอครับผมปลูกอาศัยใส่ล่ำครับนี่ เอาไว้สารตุ่ม ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกที่เก่าครับกับผมหมอแคนเต๋าคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องก็ห่างหายพี่น้องไปโดนครับ ก็สาเหตุย้อนว่าก็บ่ใครสำบายบ่ใครมีแห้งปานใดครับ ก็เป็นปวดหลังปวดเอวนี่ล่ะพี่น้อง คันมันดีแน่ไข้แน่ก็ อยากไปเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหนักมาแน่มันก็เป็นอีกพี่น้องมันก็เลยได้เฮ็ดแนวเบาๆไป กับพี่น้องผู้ลางคนว่าเพิ่นเซาเฮ็ดคลิปหรือบ่ว่าซั่นก็โทรเข้ามาถามผมก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่ว่าก็ร่างกายมันบ่ค่อยพร้อมปานใดก็บ่ได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินกับเบิ่งแนวใหม่ไปซะก่อนครับ มื้อนี้ เฮาสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแหละครับแต่ว่าเฮาสิหากินเทิงโคกครับมื้อนี้ เฮาสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้มาศึกษาหน่อไม้ หนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกครับ ภาคอีสานภาคใดก็ปลูกได้ครับหน่อไม้อันนี้เราเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกปลูกอยู่ในบริเวณ ใกล้เคียงบ้านก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นกอบ่หกแล้วก็หน่อแซ่บพี่น้องหน่อแซ่บหน่อใหญ่หน่อแซ่บ ลำต้นใช้งานได้ดีครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับหน่อไม้อันนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับอันนี้เฮา นั่งอยู่ไม้ไผ่สางไผ่ครับอันนี้ นี่มันขึ้นหน่อบินไปแล้วครับนั่นหน่อบินไปแล้ว อันนี้มันกอมันสิบางผมขุดขายนะครับบางแรงนี่ก็ขุดไม้ไผ่แน่ไม้ สางไผ่แน่ไม้เลี้ยงแน่ครับช่วงขายบางแรงหั่นก็ ขุดจนปวดเอวพุ่นละพี่น้องเอ้ย ช่วงแรงมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ ซางหม่นครับ ไม้อันนี้เป็นตะปูครับเป็นตะปูในภาคอีสานเป็นตะปูไว้น้ำเฮือน้ำซ่านพี่น้องไว้ถ้ากินนอก็ได้ไว้ถ้าใส่ล่ำก็ได้ครับไว้จักสานก็ได้มันเหนียวครับไม้ตัวนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งให้พี่น้องศึกษาแล้วก็ หาพี่น้องอยากปลูกครับให้พิจารณาเอา ให้พิจารณาเบิ่งโอ้เพิ่นปลูกแล้วมันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่นอนเป็นจังซี่ ลักษณะก่อนเป็นจังซี่มันเป็นตะหกบ้านหกเฮือนจังซี่ก็หาพี่น้องอยากปลูกครับอันนี้ให้เป็น ความรู้แบ่งปันให้พี่น้องครับ เอามาพี่น้องบาท เอาพามาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ครับ ไผ่ซางหม่นครับ นี่พี่น้องก่อมัน อยู่เลาะๆมองเฮาถ่ายคลิปดีๆนี่ละเฮ็ดเวียกสานตุ่มสานหยังให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งหน่อมันครับ หน่อใหญ่บ่พี่น้องว่าอันนี้ปีที่3ครับปีที่3เต็มเดือนนี่แหละครับนี่ ปี3เต็มนี่ขวดน้ำกินเฮาเด้อครับนี่ขวดน้ำกินอันนี้หน่อ ลำนี่น่าจะได้ประมาณ3นิ้วกว่าครับ3นิ้วกว่าหรือ4นิ้วนี่แหละ3นิ้วกว่านี่แหละบ่ฮอด4ดอกมั้งเพราะว่า4มันใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าหน่อนี่คันมันใหญ่ขึ้นมาคันเฮาจงไว้น่าจะได้4นิ้วครับนี่ ไผ่ซางหม่นคันได้3นิ้วกว่า4นิ้วนี่ ถือว่าโอเคพี่น้องสำหรับไผ่ซางหม่นเดี๋ยวสิเพิ่งความดกของมันครับบัดนี้ เบิ่งหน่อมันใหญ่แล้วเบิ่งความดกของมันครับ วันที่มีจักหน่ออันนี้เฮาซับไปกิน2เทื่อเลยครับนี่ หันทางนั้นนั่นเฮาซับไปกินครับนั่น ฝั่งที่มันติดกำแพงเฮาเสียออกอันนี้เฮาก็เสียออกครับมื้อนี้2หน่อนี่นี่หน่อนี่ครับหน่อนี่ครับบ่ให้มันหล่นไปทางกำแพงเดี๋ยวมันสิไปปก ทางแดนเพิ่นเฮาต้องให้มันหยับออกมาทางในพี่ครับ ปลูกหน่อไม้มันต้องคลำเบิ่งน้ำขางเคียงพร้อมครับที่ขางเคียงเขาเจ้าปลูกยังบ่อันงำของเพิ่นบ่จังซี่คันงำเฮาก็ต้องตัดออกให้เพิ่นครับ มันจังบ่ผิดกันจังอยู่นำกันได้ครับพี่น้อง แล้วเฮาสินับหน่อให้เบิ่งครับมันมีจักหน่อ นี่หน่อยาวครับ1 2 3ครับหน่อนั่น4ครับ นี่กันที่หากำลังเกิดครับ นี่6ครับ7 8 9ครับ10 10หน่อนี่11ครับ12 13 14 15 16 17 18ครับอันที่มันมีอยู่นี่ มี18หน่อพี่น้อง คันพี่น้องอยากปลูกกินหน่อพี่น้องต้องอย่าไว้ลำหลายครับต้องตัดลำมันออกนำ เอาไว้ประมาณ 3-4 ลำครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกกินหน่อกระดอครับผมปลูกอาศัยใส่ลำครับนี่ เอาไว้ถ้าสารตุ่ม เอาไว้ถ้าเฮ็ดขั้นสะดุ้งใหญ่ครับ อันนี้ซุ้มนี่ใส่ได้แล้วครับนี่ ลำนี่ปีแรกครับ นี่ซุ้มสุดปีแรกของมัน มันเหนือมันบ่คือกันมันอยากเบิดอันนั้นแล้วครับ3 ปีครับพี่น้องก่อนนี่ ก็เริ่มใหญ่แล้วถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเราสิซับหนอไปแกงครับบัดนี้ สิแกงกินหนอนึงครับนี่ แกงหนอนี่ก็กินบ่เบิดครับนี่ หนอนี่สิแกงไปวัดครับให้แม่แกงไปวัดมื้ออื่น ให้พาพี่น้องซับครับ ให้พี่น้องเบิ้ง นี่เป็นตะปูพี่น้อง ไม่พี่น้องเบิ้งเป็นตะปูขนาดยังวะ พี่น้องอาวุธเฮา ซับได้บ่หรอแม่มันแจหรอบ่ เฮาสิซับนอนนี่ครับนี่ ทางนี้ล่ะ ซับทางพี่วะ สิบังกล้องเนาะ นี่พี่น้อง นอนนี่ครับ นี่ก็อยากแข็งแนวไว้ทางใต้นี่ ถอดบวก ปวดเอว ซับหน่อไม้ต้องซับจำๆพี่น้อง อย่าซับสูงครับเดี๋ยวมันจะแตกใบขึ้นมาน้ำมูนี่เขาพยายามอย่าให้มันแตกใบทั้งล่างเดี๋ยวนอนสิบ่ค่อยเกิด ซับจำๆเลยเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาเองได้ครับอันของเขาซับแล้วก็เกิดขึ้นมาได้พี่น้องพี่นาเพราะว่าหัวมันบ่ทันตายครับ ระวังอย่าให้ถึงนออื่น เสียหายครับ เขาก็จงไว้แน่ไปปลายฝนจังจงครับล่ำที่เขาสิใส่ ช่วงฝนหนาฝนแรกๆเขากินเขาก่อน อย่าให้มันหลายก็ได้ครับขันหลายมันสิว่าไง นอดกหลายนอมันบ่ใหญ่ครับ นี่พี่น้อง ในหนึ่งนอครับอันนี้แกงบ่เบิดครับนอเดียวนี่ อันชุดนี้เขาสิจงไว้ครับเพราะว่ามันออกมาจากแดดหลายแล้วจงให้มันขึ้นลำ ท่านี้เขาสิกิน เขากัดน้ำนะเขาก็ตัดลำทั้งนี้ใส่ไปให้มัน เนี่ยให้มันหล่นไปทั้งพุ่นมันสิไปปกครองเขาเจ้าครับ คนใหม่ชื่อกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละจังว่ามัน ยังพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งน้ำบ่ได้ครับ มันวิน ถ้ามันตกเรือตกน้ำตายซ้ำบัดบ่มีผู้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ ให้มันแข็งแรงจังหน่อยครับ พาไป โอ้นอนนี่แข็งแล้วนี่ น้องเอ้ย แต่ว่าต้องซับออกครับคันซับบ่ได้เฮาหักแล้วเฮาต้องเอามีดมาฟันออก อย่าให้ต่อมันสูงคันต่อมันสูงมัน ปงใบบ่ดีครับ สองนอครับมือนี่พ่อ นอนแกงไปวัด โอ้ ปวดเอวเลย ง่ายเมื่อยเถอะพี่น้องเลย ทำไมซื้อกับเมื่อยเลย มันปวดเอวเนี่ยมันขัดเอวอยู่นี่ แนวอื่นมันก็บ่ได้เป็นดอก มันเอวกับกระเพาะนี่แหละพี่น้องผมได้ นั่น โอ้ยนอนนี่ น้อง นี่ช้องวัดคุณครับนี่ เห็นได้แล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยว ซับเอาไม้ เลี้ยงก่อน แต่ว่ามือหน้าจังสิพาไปเบิ่งกอไม้เลี้ยงครับมื้อนี้เบิ่งกอไม้อันนี้ไปเบิ่งไปเทื่อละอย่างครับ แต่ว่าสิไปซับมาอยู่ เดี๋ยวไปต้ม พี่น้อง ได้แล้วครับสองนอ ไผ่ซางหม่นครับนี่ สองนอแกงบ่เบิดพี่น้องนี่ แกงกินถ้วยนี่นอนี่ นอนี่ไว้ถ้าแกงไปวัดครับ ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งห้าพี่น้องอยากปลูกครับ ทุกคนก็ตัดสินใจบ่ถือบ่กล้ามาปลูกยามมันหกงานหกซ่านนะบ่หกครับไม้อันนี้ ปลูกไว้ใช้ก็บ่หกไว้หน้าไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ พอได้กินพี่น้องแล้วนอมันแซ่บพร้อมนี่ครับแล้วก็มีแซ่บกว่านี้อีกเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับหน่อไม้อีหยังมันที่มันแซ่บกว่าซางหม่นอันนี้แซ่บกว่าไม้เลี้ยงครับนี่ ถ้าไม้เลี้ยงผมก็สิซับเอาอยู่มื้อนี้ สิซับมาแกง ซับมาต้มไว้สะพัดครับอันนี้สิแกง ครับผมประมาณนี้ครับหน่อไม้สำหรับพี่น้องผู้ สร้างตอกหรือว่าสร้างตุ่มกะ ทาไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กะ ยังไปตัดไม้บ่ทันได้อยู่ตัดไม้ได้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้แต่ว่าก็มีอยู่ที่ซุ่มสิเฮ็ดส่งไปก่อนตอกที่ผู้สร้างก่อนที่เพิ่นโอนเงินมาให้แล้วนะก็สิเฮ็ดส่งตัวนั้นซะก่อนเพราะว่าซุ่มตอกไม้เก่ามันเหลืออยู่กับตุ่มก็สิได้อยู่ประมาณอีก5หลังแต่ว่าอันนั้นสิให้ ของดาบ ตำรวจอิหยังล่ะ สองคนครับผู้หนึงตำรวจดาบตำรวจบุญเรือครับอันนี้เราก็โอนเงินมาไว้ให้แล้ว ก็แล้วแล้วล่ะยังตะสานให้เราตุ่มก็ได้ แต่ว่าคนมันหักไปตัดใหม่มันยังมาเฮ็ดใหม่อีกบ่ได้ครับสุดใหม่เอาล่อไปซะก่อนครับผู้สุดใหม่สุดนี้ก็สิเฮ็ดซุ่มนี่ให้เพิ่นก็ตอกก็สิเฮ็ดให้ผู้เพิ่น โอนเงินมาแล้วผู้ใด บ่ทันได้ตอกที่โอนเงินมาแล้วก็สามารถทักเข้ามาได้ครับทางเที่ยวผมก็ลืม มันหลายเหลี่ยมครับสมมุติจักผู้ใดแน่ว่าผู้ใดแน่แล้วก็มีว่าจะมีหลักฐานสลิปการโอน เพราะว่าสลิปการส่งของของผมมันมีอยู่แล้วผู้ใดส่งให้ไผแน่ส่งมาให้ไผแน่กันผู้ใดบ่ทันได้อีหลีสามารถ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาผมได้เลยครับผม อันนี้หามันผิดพลาดแต่ว่ามันก็บ่ทันมีดอกหามันมีผิดพลาดต่อไปครับผมเอามื้อนี้สรุปพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ครับ หน่อไม้ซางหม่นครับ เป็นหน่อไม้เป็นตะปลูกหน่อไม้เป็นตา เอาปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนพี่น้องติดหัวติดหวนไว้ติดแน่บ่ถือละ ติดหัวติดสวนไว้ก่อหนึ่งสองก่อกะบ่ผิดหวังพี่น้อง หัวไห้ไปหน้าเฮาปลูกไว้โลดครับได้ใส่ฮอดลำได้กินฮอดนอครับ นี่นอปะกับประมาณนี้ครับนี่ ส่วนหลายก็อยู่ประมาณนี้คันนอใหญ่ท่านก็ พี่น้องต้องไว้ลำห่างๆครับ ไว้ลำห่างๆมันสิเกิดนอหลายแล้วก็เกิดนอใหญ่แล้วจะจงนอหลายครับเฮาต้องสับออกจังซี่เดี๋ยวปีหน้ามามันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับผม ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้จังพ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไป ก็สิพาพี่น้องรอๆและน้ำสวนนี่แหละซะก่อนเดี๋ยว ให้มันแข็งแรงดีขึ้นจังสิพาไปหาอยู่หากินทางน้ำทางหนองครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟัง ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนครับ ยังพอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
หม้อนี่จงไว้